สวัสดีจ้าพี่น้อง มื้อนี้อยู่กับเจ๊ตองอยู่ทุ่งนาแล้วค่ะ หลังจากที่เฮ็ดเวียกแล้วแล้ว เฮากะขึ้นมากินข้าวเที่ยงพี่น้อง มื้อนี้คิดอยากกินตำขนมจีน ตำซั่ว ตำซั่วใส่เบิดนะค่ะ อันนี้ก็คือหัวหอยนาที่เฮาไปหามาเนาะพี่น้อง แล้วก็ซื้อหมูยอเพิ่นมาตำ ตำกินเองเนาะค่ะ มื้อนี้กะบักถั่วกับบักถั่วอยู่สวนเฮานี่ล่ะที่ปลูกไว้พี่น้อง มาค่ะ กินตำมั่วกับเจ๊ตองจ้า หัวหอยหลายคัก บักถั่วก็หลายคัก ในจานนี้ได้ซื้อแต่บักเขือเทศเด้อค่ะ เพราะว่าเจ้าของบ่ได้ปลูก ข้างป่าอ้อยแล้วพี่น้อง ข้างหลัง กินข้างเฮือน แซ่บหลายพี่น้อง สมกับคิดอยากค่ะ หัวหอยหลายแท้ๆ หอยลงตง เงียบปาก อยากมีไม้มาใส่ปากเลยเนาะ อยู่นาจะมีแมงวันจักหน่อยแล้วพี่น้อง เพราะว่าเอาปุ๋ยขี้ไก่มาใส่รองพื้นดินไว้ อันจะว่าได้ซื้อแต่บักเขือเทศ อันนี้ซื้อไว้แต่มื้อวาน ซื้อมาอันยาวๆ ก็เลยมาตำมื้อนี้ โอ้ย แซ่บพี่น้อง สมกับคิดอยาก แซ่บครับพี่น้อง หัวหอย หัวหอยพี่น้อง เก็บมาแล้วมาต้ม มาจิ้มเอาหัว ล้างน้ำ มันยินเสียงแม่ใหญ่ เราเปิดวิทยุ ความสุขเล็กๆ ของผู้เฒ่า ขนมจีนนี่ก็เหลือมาจาก ซื้อมากินกับปลาเผา ปลานิล ไปตึกสะดุ้งพี่น้อง ซื้อมาสองโบ โบละ 20 บาท เพิ่นเอิ้นหยัง สองอันอะเปาะเห็นไหม กินทุ่งนาพี่น้อง โอ้ย แซ่บคักพี่น้อง หวาน สมุยมากวนนะพี่น้อง หมาน้อย พี่น้อง ขี้กวดเริ่มมาหลายตัวแล้วค่ะ พ้อกันใหม่คลิปหน้า คลิปนี้ลาทุกคนไปแล้วค่ะ ขี้กวดมาหลาย โอเคพี่น้อง ลาไปแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ